คาถาเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อปานขอเชิญทุกท่านตั้งกิตอธิษฐานพร้อมตั้งนโมสามจบนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธะมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทยโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธะสวาโหมพุทธมะออุณโมพุทธายะวิละทะโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะ สวาโหมพุทธะมะอุะอนะโมพุทธายะวิละทโยวิละโคนายังวิละหิงสาวิละทาสีวิละทาสาวิละอิทิโยพุทธะ,ะมานีมามะพุทธะส,ะสวาโหม